อยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะคะ เออ
ราคาถูกด้วยสามสิบบาท
เออสามขวดเท่าไหร่นะคะ
สามสิบบาท
นะ เออ มะเขือเทศ อันนี้สาวรส แครอทลงไปแล้ว อันนี้เราสั่งทุกอย่างนะ รวมทุกอย่าง
คอนเพลินเลยไหมคะ เต็มเลย
<laughs> อืม บอกแบบสดๆอย่างนี้เลยเนาะเออ
หมดเลย
อืม อยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะคะ เออ
ราคาถูกด้วยสามสิบบาท
เออสามขวดเท่าไหร่นะคะ
สามสิบบาท
สดๆเลยอ่ะ แบบไม่ผสมเลยเด้อ นี่นี่นี่
คุณผู้ชมลองกินน้ำสกัดผลไม้แยกกากนะครับ รวมนะครับที่สั่งมา ให้แฟนเขาไปสั่งมาให้ เปิดฝามาแล้ว โอ้โห ลองดูลองดู ใส่หลอดลงไป มีฟองด้วยเนี่ย อืมเฮ้ยอร่อยดี อืม รสชาติ มาครบเลยมายกสวนอะ ผลไม้ตีกันมั่วหมดปนมั่วหมดเลยอะแต่อร่อย อืมอร่อยอร่อย ถ้าให้เดานะ แบบไม่รู้รสผลไม้เลยนะว่าใส่อะไรอะ แครอทสับปะรด แครอทสับปะรดมะเขือเทศมีปะ
มี
นั่นว่าแล้วโหเก่งว่ะ
บีทรูท
บีทรูทเนี่ยไม่รู้อันนี้ไม่ไม่รู้
น้ำเสาวรส
เสาวรสไม่เห็นเหม็นขี้เต่าเลย เออมันจะกลิ่นออกเหม็นขี้เต่า
<laughs> จะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันเนาะ โอเคไหม
อืม ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยนะแบบ
เดิมๆเลยนะครับเนี่ย original original ผลไม้รวมปั่นแยกกากนะครับเนี่ยสุดยอดเลย
เพียวๆเลยอ่ะเออ
แต่มันจะมั่วๆนิดนึงแต่อร่อยมันมีเปรี้ยวหวาน โอเคครับผม
เพื่อสุขภาพเนาะ
อืมเพื่อสุขภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สุขภาพแน่นอนอยู่แล้วแหละ
เออ <laughs> มันไม่มีน้ำตาลไงมันเป็นเพียวๆผลไม้เองนี่
อ่าอ่ามันถ้ามันไม่หวานมากเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพครับเพราะว่า ถ้าตามที่หมอเขาว่าผลไม้อย่ากินรสหวานเพราะว่าถ้าเกิดรสหวานก็คือบางคนเป็นเบาหวานก็จะมีปัญหาแต่ว่าอันนี้เออเอาเอาออกเปรี้ยวเอาโอเคได้ได้ได้จบข่าว
มีรสอะไรมั่งอ่ะในเนี้ย
เค็มนิดๆไม่รู้เค็มมีป่ะ
เค็มไม่ไม่ใส่เกลือไม่ใส่เกลือนะ
น่าจะเป็นของรสชาติผลไม้แหละอ่าแล้วก็ มันเปรี้ยวนำมาเลยแหละเปรี้ยวนำแต่หวานนิดๆอ่ะไม่ได้หวานเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะคือเพราะว่าเราที่เราใส่คือสิ่งสิ่งที่มันเปรี้ยวเกือบทั้งนั้นไง อ่าโอเคจัดไป
อืม